ขอทำความสวัสดีนะ วันนี้ ก็จะพูดในชุดของ วันสำคัญทางพุทธศาสนา แล้วก็เรื่องแรก ที่จะมาลงรายละเอียดวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของวันพระนะหรือว่าวันธรรมสวนะ เราอาจจะรู้จักคำนี้มานานมากนะและรู้จักคำนี้ดี ตรงที่เราเข้าวัดอยู่ทุกวันพระนะหรือใครจะเข้าเดือนละครั้งก็แล้วแต่หรือพระคุณเจ้า ที่จะต้องอยู่ในวัดมาตลอด แล้วก็วันพระเป็นวันที่พิเศษขึ้นมาอีกวันหนึ่ง เราอาจจะสงสัยว่าวันพระมันจะมีความสำคัญตรงไหนนะก็ในเมื่อพุทธศาสนาเรายืนยันอยู่ตลอดแล้วว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับวันใดวันหนึ่ง หลักธรรมของพุทธศาสนาถ้าเราทราบนะมันมีข้อหนึ่งเรียกว่าอากาลิโก อากาลิโกเนี่ยไม่จำกัดกาลนะ หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าคุณทำความชั่ววันนี้แล้วคุณจะไม่ชั่วทำความดีวันนี้แล้วคุณจะไม่ดี คือทำชั่วทำดีวันไหนตอนไหน ได้ตั้งแต่ตอนนั้นฮะ เหมือนกับหลักการวิทยาศาสตร์อยู่ข้อหนึ่งนะวิทยาศาสตร์ท่านก็บอกว่ามันเป็นอากาลิโกเหมือนกัน เหตุที่เป็นอากาลิโกเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความจริงนะความจริงเนี่ยถ้ามีเหตุปัจจัยพร้อมเมื่อไหร่เป็นได้เมื่อนั้นโดยไม่ต้องไปพึ่งว่า จะต้องเป็นเดือนหน้า จะต้องเป็นทศวรรษหน้านะ วิทยาศาสตร์ที่ท่านยกตัวอย่างก็อย่างเช่นปลั๊กไฟอย่างนี้ครับ เรามีหลอดไฟเราต่อสายไฟแล้วก็เอาปลั๊กไฟเสียบ ถ้าเกิดหลอดไฟยังใช้ได้อยู่ มีประสิทธิภาพอยู่นะครับ แล้วก็มีกระแสไฟฟ้าเมื่อเสียบเข้าไปเรา ต่อสายไฟได้ถูกต้องเนี่ย หลอดไฟนั้นก็จะต้องติดทันทีครับให้แสงสว่างเราได้ แล้วติดตรงเนี้ยเสียบเมื่อไหร่ต้องติดเมื่อนั้น ถ้าเมื่อมีกระแสไฟพร้อมหลอดไฟมีประสิทธิภาพในการทำงานนะไม่ได้หมายความว่า จะต้องเสียบตอนกลางคืนเท่านั้นถ้าตอนกลางวันไม่ติด ถ้าอย่างนี้ไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะหรือแม้แต่การผสมสีนะ เราจะเอาสีน้ำเงินผสมกับสีเหลืองอย่างนะครับ แล้วจะกลายเป็นสีเขียว คุณทำวันนี้ตอนเช้ามันก็จะต้องเป็นสีเขียว ไปทำตอนบ่ายตอนเย็นมันก็เป็นสีเขียวเหมือนอาจารย์ที่ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ท่านบอกคุณจะใส่กางเกงลิงไปผสมสีหรือไม่ใส่ สีมันก็จะออกมาตามเดิมนะฮะคือพวกอื่นนะมันไม่ได้มีปัจจัยสำคัญเลยแต่ว่าคุณต้องทำปัจจัยตรงนั้นให้พร้อม วันพระเหมือนกันนะ พุทธศาสนาไม่ได้มองว่ามันจะเป็นวันพิเศษหรือมันจะเป็นวันที่ต่ำต้อย วันทุกวันเนี่ยเหมือนกันตลอด ในมุมมองของพุทธศาสนานะ เราจะมองว่า พุทธศาสนามองอย่างนี้ศาสนาอื่นไม่มองอย่างนี้ไม่ใช่นะ พุทธศาสนาก็คือความเป็นจริงนั่นเอง เราต้องเข้าใจว่าความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้ครับ แน่นอนพระเจ้าท่านไม่ได้ปฏิเสธ เรื่องสมมุตินะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าพุทธศาสนาเราสอนอยู่สองอย่างนะ ก็คือ สอนเรื่องสมมุติ แล้วก็สอนเรื่องปรมัตถ์ครับ หลวงพ่อพุทธทาสท่านใช้คำว่าภาษาคนและภาษาธรรมนั่นเอง เรามุ่งจริงๆเนี่ยเพื่อให้คนเข้าถึงปรมัตถ์คือความจริงสูงสุด อย่างเช่นวันเนี่ยนะที่อาตมาพูดเมื่อกี้ที่เกริ่นน่ะที่จริงนั้นเป็นปรมัตถ์นะให้เห็นว่า มันไม่ได้มีความสำคัญตรงไหนอยู่ที่ว่าเราทำอะไรในวันนั้นมากกว่า แต่ว่าการตั้งสมมุติขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ไม่มีประโยชน์เลย การตั้งสมมุติขึ้นมาเนี่ย เป็นการทำให้คนยึดสมมุติแล้วใช้การสื่อสารตรงนั้นให้มีประโยชน์ได้ อย่างเช่นเราไม่มีสมมุติเลยนะเราก็จะเรียกไม่ได้ว่าอันไหนคือโทรศัพท์ เราก็จะเรียกไม่ได้ว่าวันไหนวันจันทร์วันอังคาร ถ้าเรานัดกับคนอื่นอย่างเช่นนัดทำงานอย่างนี้ครับ เราก็จะบอกไม่ได้ว่าเราจะไปเจอกันวันไหนถ้าเราไม่มีสมมุตินะ แต่ว่าเราต้องไม่ลืมว่าสมมุตินั้นเช่นเรานัดว่าเราจะเจอกันวันพุธ วันพุธนั้นเป็นแค่สมมุตินะ แต่ตัวความจริงหรือตัว ที่จะเป็นประโยชน์กับคุณจริงๆก็คือการได้ไปเจอกันแล้วพูดเรื่องงานกันนะฮะ เห็นไหม พุทธศาสนาเป็นการให้ชี้ให้คุณเห็นสมมุตินะแล้วก็ก้าวให้ถึงปรมัตถ์ คือเราจะได้ประโยชน์ จากปรมัตถ์ได้ โดยสื่อ ของสมมุติเนี่ยนะฮะ ทีนี้เรื่องของวันพระฮะ วันพระอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรลึกมากนะ เราก็อาจจะพูดกันแบบสบายๆตอนแรกเนี่ยไม่มีวันพระนะ วันพระเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล แม้แต่พระเจ้าท่านตรัสรู้ใหม่ๆก็ยังไม่มีวันพระ ทีนี้การสอนเนี่ยก็ว่าพระองค์ไปสอนเองพระสงฆ์ออกไปสอนครับ พระเจ้าพิมพิสารตอนนั้นท่านหันมานับถือศาสนาพุทธแล้ว ท่านก็เลยมาพูดกับพระเจ้านะฮะท่านบอกคนศาสนาอื่นๆเนี่ย เขามีวันที่เขากำหนดว่าจะมาเจอกัน นะแล้วชาวพุทธเนี่ย ไม่มีวันไหนที่จะมารวมตัวมาชุมนุมอะไรกันเลยเหรอนะ เรามองให้เห็นประโยชน์ของการมาเจอกันนะจะพูดเสริมตรงนี้นิดหนึ่งว่าการมารวมตัวกันมาชุมนุมกันน่ะมีประโยชน์มาก เราจะเห็นได้จากในอินเดียพุทธกาลนะไม่ว่าจะลัทธิต่างๆเขามารวมตัวกันนะ ไม่ว่าเขาจะมากราบไหว้ครูบาอาจารย์ครับ การกราบไหว้ครูบาอาจารย์ตรงนั้น เมื่อได้ฟังธรรมะฟังคำสอนโอวาท จะทำให้เรามีความฮึกเหิมในการไปปฏิบัติมากขึ้นนะ หรือแม้แต่ในธุรกิจในองค์กรนะครับถ้ามีการประชุมกัน มีการพูดถึงข้อดีข้อเสียจุดเด่นจุดด้อย จะทำให้เราเอาส่วนนี้ไปพัฒนาองค์กรของเราได้ นะนี่คือประโยชน์ของการมารวมตัวกันนะ แล้วอย่ามองแต่แค่ใน ฝั่งของอินเดียเนี่ยนะแม้จะเป็นพวกกรีกพวกโรมันครับ ใครศึกษาปรัชญามาก่อนจะเป็น ของเปโตรหรือของโสเครติสอะไรนะ เขารวมตัวกันทั้งนั้นนะครับเป็นรวมตัวกันตามมุมเมืองบ้างครับตามสี่แยก ตามตลาดครับหรือตามโรงน้ำชาเนี่ย เพื่อมาบอกว่าฉันคิดอย่างนี้นะ ความจริงมันน่าจะเป็นอย่างนี้ทฤษฎีมันน่าจะเป็นอย่างนี้ความเราน่าจะไปแสวงหาจุดสูงสุดอยู่ตรงนั้นตรงนี้ครับเป็นการหาลูกศิษย์แล้วเป็นการรวมตัวกัน เป็นเหมือนการแถลงหลักการตัวเองอะ ที่จริงเราอาจจะจินตนาการไปได้ว่าการมารวมตัวกันอย่างนี้ เป็นที่มาของการตั้งโรงเรียนก็ได้ อาจจะลองนึกภาพนะว่าสมมุติคนหนึ่งเก่งเรื่องวิทยาศาสตร์ก็จะมาพูดจองมุมไว้เลยนะ จะมาพูดเรื่องวิทยาศาสตร์ว่าวันนี้ตัวเองไปคิดอะไรมา กฎนั้นมันน่าจะเป็นไปยังไงนะ และอีกคนหนึ่งไม่เก่งวิทยาศาสตร์อาจจะมาเก่งเรื่องศาสนาเก่งเรื่องจริยธรรมครับ ว่าคนเราควรจะดำเนินชีวิตอย่างนี้ ปฏิบัติอย่างนี้นะ แล้วก็มีหลายกลุ่มครับ ต่อมาเนี่ยกลุ่มพวกนี้มีลูกศิษย์มากเข้าครับ พวกนี้อาจจะพัฒนาเป็นคณะเป็น โรงเรียนเป็นวิทยาลัยที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันได้ นะครับคือเราจะมองว่า แน่นอนว่าการมารวมตัวกันมันไม่ใช่จุดมุ่งหมายสูงสุดนะ แต่การมารวมตัวกันเป็นวิธีการนะ ท่านใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษว่า มันเป็นมีนฮะ คือเป็นตัววัตถุเป็นเครื่องมือที่จะล่อที่จะใช้ให้คนเข้ามารวมตัวกัน แต่ไม่ใช่จุดมุ่งหมายสูงสุดนะจุดมุ่งหมายสูงสุดมีอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าเอมครับ ตัวเนี้ย จะเป็นตัวที่ให้ความรู้คนแล้วให้เขาพัฒนาชีวิตเขาได้ เหมือนปัจจุบันเนี่ยเราชอบเข้าใจผิดว่าคนเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนี่คือประสบความสำเร็จในชีวิต มันยังเข้าใจผิดนะ การเรียนวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมอบใบปริญญา พวกนี้เป็นเพียงเครื่องมือในการให้เราหาความรู้เท่านั้นนะถ้าเราไปมองว่ามันเป็นสิ่งสูงสุดแล้วชีวิตเราก็จะจบลงแค่นั้นแล้วเราก็จะมัวแต่ประทับใจกับใบปริญญาที่เราได้รับนะ การเข้าไปนั่งเรียนในห้องการได้มีการทำรายงานการอภิปรายครับ การฟังครูบาอาจารย์ นี่เป็นมีนนะฮะในการที่หาความรู้ใส่ตัวเราเข้าทำให้เรามีความคิดทำให้เรารู้จักวิเคราะห์อะไรได้ ทีนี้พอจบไปแล้วเนี่ย ยังไม่ใช่จุดหมายสูงสุดนะจุดหมายสูงสุดอยู่ที่ว่า คุณมีความคิดเป็นตัวของตัวเองหรือเปล่าคุณสามารถคิดแล้วเข้าถึงความจริงได้หรือเปล่า หรือแม้แต่เรื่องของการทำงานครับคุณจบมาแล้วเนี่ยคุณทำประโยชน์เพื่อสังคมเพื่อคนรอบข้างคุณได้ไหม สิ่งเหล่านี้นี่เป็นเอมครับเป็นวัตถุประสงค์ที่แท้จริง เราต้องแยกให้ออกนะถ้าเราแยกไม่ออกเนี่ยมันจะเกิดความสับสนนะแล้วทำให้เรา มีความเข้าใจผิดในเรื่องนี้ แล้วไปเห็นว่าการเรียนจะต้องเป็นสิ่งสูงสุดนะคือไม่ได้ปฏิเสธว่าการเรียนไม่ดีนะแต่ให้เรามองว่าการเรียนเป็นตัวพัฒนาชีวิตเท่านั้นเอง สิ่งที่สูงสุดก็คือเราพัฒนาได้หรือเปล่าเนี่ยประเด็นอยู่ตรงนั้นนะทีนี้วันพระเหมือนกัน การมารวมตัวกันของวันพระเนี่ย มันเป็นแค่เครื่องมือครับ ในการเรียกคนให้เข้ามาชุมนุมกันเฉยๆส่วนวัตถุประสงค์ของวันพระจริงๆเนี่ย เพื่อบอกหลักการเพื่อสอนให้คุณเน้นให้คุณรู้ว่าศาสนาพุทธสอนอะไรต่างๆนะ อย่างเช่น เหมือนพระเจ้าพิมพิสารท่านพูดตั้งแต่ตอนแรกท่านบอกว่า ถ้าเกิด เราไม่มีการชุมนุมเลยนะไม่มีการที่ชาวพุทธมารวมตัวกันไม่มีการพูดหลักการของพุทธศาสนา มันรักษาพุทธศาสนาไม่ได้หรอกนะ ตรงนี้อยากจะเตือนพวกเราทั้งหลายนะว่า เราไปมองการรักษาพุทธศาสนาอยู่ตรงที่สร้างวัตถุครับ บางคนบอกว่าถ้าสร้างเจดีย์ได้นะนี่แหละเป็นตัวรักษาพุทธศาสนาครับ การมาสร้างวัดการสร้างโบสถ์ราคาแพงเนี่ย สร้างไว้สวยงามตัวนี้แหละจะเป็นตัวยืนยันว่าพุทธศาสนารุ่งเรือง ถามว่าถ้าเรามองเราเรียกหลักการของ เครื่องมือกับวัตถุประสงค์เนี้ยให้ออกครับ มันเป็นคนละตัวนะครับ สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เป็นตัวยืนยันว่าพุทธศาสนาจะเจริญอะไรได้เลยครับ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไม่สร้างอะไรนะฮะการสร้างขึ้นมาเนี่ยจะต้องเป็นเครื่องมือเท่านั้น ในการที่จะให้ความรู้คนอย่างเช่นสร้างศาลาการประเรียนหลังหนึ่งเนี่ย คุณจะต้องมั่นใจว่าศาลาหลังนั้นคุณจะใช้ในการให้ความรู้คนได้ ไม่ใช่ว่า สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะได้ผลงานนะแล้วก็ขอยศขอตำแหน่ง เป็นลำดับต่อไปนะ ให้เราแยกระหว่าง วัตถุประสงค์กับจุดมุ่งหมายสูงสุดนี้ให้ออกครับ พุทธศาสนาเน้นเรื่องนี้มาตลอดไม่ว่าหลักธรรมตรงไหนนะ เราอาจจะใช้คำว่าสมมุติสัจจะและปรมัตติสัจจะได้นะ หรือว่า แม้แต่ในหลักพุทธธรรมนะท่านก็ใช้ วัตถุประสงค์เนี่ยนะวัตถุประสงค์นั้นท่านใช้เป็นสัมมาทิฏฐิ ที่แท้จริงนะแล้วก็ เครื่องมือเนี่ยใช้เป็นปรโตโฆสะ คือการจะก้าวถึงสัมมาทิฏฐิได้จะต้องอาศัยการฟังบ้างการศึกษาบ้างการคิดการวิเคราะห์บ้าง นะเราจะพูดถึงทั้งสองอย่างเพราะว่าถ้ามีความจริงอย่างเดียวแล้วไม่มีเครื่องมือในการเข้าถึงมันก็จะไม่มีประโยชน์นะและจะไม่มีใครเข้าถึงความจริงได้ หรือว่าถ้ามีเครื่องมืออย่างเดียวแล้วคุณไม่มีความจริงไม่มีตัว จุดมุ่งหมายสูงสุดที่รออยู่ข้างหน้านะ คุณก็ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรนะฮะ ทีนี้ในเรื่องของวันพระครับ จุดมุ่งหมายของวันพระจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะต้องมารวมตัวกันอย่างเดียวเท่านั้นหรือว่าคุณจะต้องไปคิดว่าวันพระ เป็นวันสำคัญอย่างโน้นพิเศษอย่างนี้ทำบุญแล้วจะได้มากอย่างนั้นนะวันพระไม่ได้มีอานิสงส์ในเรื่องของอย่างนี้ครับ วันพระเป็นเพียงเครื่องมือที่จะรวมตัวกันของชาวพุทธ เพื่อที่จะ ให้ความรู้คุณแล้วก็คุณเนี่ยจะได้ใช้ความรู้ตรงนี้ได้ใช้ปัญญาตรงนี้เข้าใจความจริงของธรรมชาติเข้าใจความจริงในสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านเปิดเผยหรือเรียกว่าพุทธศาสนานั่นเอง แม้เราพอจะมองตรงนี้ออกนะ ปัจจุบันเนี่ย มีหลายคนนะชอบออกมาเรียกร้องนะเรื่องวันหยุด นะ คืออยากจะบอกนิดหนึ่งนะว่าที่จริงวันหยุดที่เราใช้อยู่ตอนนี้ จะถือเป็นวันอาทิตย์นะหรือว่าวันที่7ของสัปดาห์หรือจะเรียกว่าวันแรกของสัปดาห์ก็ได้แต่ว่า ดั้งเดิมแล้วเนี่ย ที่มาของวันนี้เป็น ที่มาของศาสนาคริสต์นะ